น้ำท่วมน้องว่าดีฟ้าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านก็มีแต่คราบน้ำตา พี่หนีน้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน ร้องไม่เป็นและยังอยากจะร้อง <laughs> ผลงานต้นฉบับเพลงนี้ก็คือสอนคีรีศรีประจวบนะครับ ซึ่งนักร้องอมตะผู้นี้ก็ได้ลาลับดับสังขารไปแล้วนะครับ ฝากแต่ผลงานทิ้งไว้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่ง วิเชียรบ้านทุ่ง วันนี้มุ่งหน้ามาที่นอกท่อง นอกท่อง <laughs> ภาษาปากใต้วันละคำนอกท่อง ภาษากลางก็คือท้องทุ่งนานั่นเองนะครับ ก็เมื่อพูดถึงน้ำท่วมนะครับ <laughs> ก็ พูดถึงน้ำท่วมนะครับ ก็เจิ่งนองไปทั่วทุกท้องที่แหละครับ ในเขตพื้นที่ของอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งอำเภอหัวไทรก็พื้นที่ อยู่ติดกับ ทะเลอ่าวไทยนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ ยังอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝนของนครศรีธรรมราช โดยเฉพาะเขตพื้นที่ของอำเภอหัวไทรก็จะประมาณกลางกลางเดือนพฤศจิกายน ไปสิ้นสุดต้นต้นเดือนมกราประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งช่วงนี้ฝนตกชุกทุกวันเลยนะครับ บางวันก็ตกทั้งวันทั้งคืนตกตกหยุดหยุดประมาณนี้นะครับ เมื่อพูดถึงน้ำท่วมแล้วหลายคนคงจะนึกถึงทะเลน้อย ทะเลน้อยนะครับที่เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดพัทลุง นะครับ เชื่อมต่อจังหวัดสงขลาจังหวัดนครนะครับ รอย คาบเกี่ยวในเขตพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงทะเลน้อย หลายคนก็นึกถึงควายน้ำ ควายน้ำที่มุดดำน้ำกินหญ้าอยู่ในท้องทุ่งนาในทะเลน้อยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็น่าสงสารแล้วครับควายพวกนี้ก็รู้จักธรรมชาติดี เมื่อน้ำท่วมนะครับ ในป่าพรุแล้วก็จะต้องว่ายน้ำไปหาแหล่งอาหาร ต้นหญ้านะครับที่อยู่ใต้น้ำก็มุด นะครับมุดแล้วก็ กินหญ้า เมื่อคาบหญ้าจากใต้น้ำได้แล้ว ก็โผล่ขึ้นมาเคี้ยวนำหญ้าขึ้นมากินเหนือน้ำประมาณนี้ครับโผล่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 อยู่ ก็หลายคนคงจะได้เห็นผ่านไปผ่านมาในทะเลน้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ควายน้ำ นะครับ ที่เรารู้จักกันดีในนามควายน้ำนะครับ โดยปกติแล้วควายน้ำในทะเลน้อยนะครับที่เราเรียกกันนะครับเป็นควายที่เลี้ยงกันในทุ่ง พรุทะเลน้อยนะครับในพรุทะเลน้อย เป็นชนิด ควายปลักนะครับควายปลักที่เลี้ยงสืบต่อกันมา ประมาณ 3-4 ชั่วอายุคนแล้วนะครับโอ้นานมากเกิดไม่ทัน 3-4 ชั่วอายุคน นะครับเป็นเวลานานนับร่วมร้อยกว่าปีล่วงมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น วิถีการเลี้ยง นะครับวิถีการเลี้ยงนิยมเลี้ยงเป็นฝูง ปล่อยใน ท้องทุ่งป่าพรุทะเลน้อยนะครับแล้วก็ มีคอก ไว้สำหรับให้ควายได้เป็นที่พักผ่อนหลับนอนในยามค่ำคืนนะครับหลังจากกลับจากกินหญ้าแล้วไฟ เหล่านี้ก็จะ พากันล่องน้ำ นะครับล่องน้ำก็ตามหลังกันเป็นแถวก็จะมีจ่าฝูง <laughs> ตามหลังกันเป็นแถวแล้วก็เข้าคอกแต่แปลกนะครับคุณผู้ชมครับควายน้ำนี้ คอกใครคอกมันนะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่กันหลายคอกนะครับอยู่กันหลายคอกทีเดียวนะครับ อยู่กันหลายคอกประมาณ100 กว่าคอกนะครับคุณผู้ชมครับที่อยู่รวมๆกันในทะเลน้อยนะครับ100 กว่าคอก นับจำนวนโดยประมาณโดยอนุมานแล้วประมาณ 5,000 กว่าตัว ซึ่งเมื่อตอนเช้าก็จะออกจากคอกมามุดกินหญ้านะครับมุดกินหญ้าในใต้น้ำ แล้วพอตอนพบค่ำแล้วควายเหล่านี้ก็จะแยกจากฝูง ซึ่งทีนี้แยกจากฝูงก็จะมีจ่าฝูงอยู่นะครับมีหัวหน้าอยู่ตัวหนึ่งโดยธรรมชาติของควายแล้ว ก็จะล่องน้ำว่ายน้ำไปหาคอกของตนเองแล้วคอกใครคอกมันด้วยนะครับใครอยู่ฝูงไหนกลุ่มไหนก็ไปตามกลุ่มนั้นมันรู้กันโดยธรรมชาติทีแรกๆผมก็สังเกตมันรู้กันได้ยังไงควายพวกนี้มันรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่กลุ่มไหนอยู่คอกไหนมันรู้โดยธรรมชาติของมันเองถ้าไม่เชื่อลองไปถามควายดูนะครับ <laughs> ควายจะมีคำตอบให้นะครับเพราะฉะนั้นควายที่เราเห็นในทะเลน้อยนะครับ ถ้าผ่านไปทะเลน้อยแล้วนะครับก็จะ มีคาบเกี่ยวบริเวณจังหวัดสงขลาพัทลุงและจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่เจ้าของมาปล่อยเลี้ยงไว้ในท้องทุ่งป่าพรุทะเลน้อยนะครับประมาณอยู่กัน เชื่อมต่อประมาณ3ตำบล2จังหวัด นะครับก็คือตำบลพนางตุง แล้วก็ตำบลทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงและก็ตำบล บ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลา นะครับนี่คือคาบเกี่ยว2จังหวัดนะครับระหว่างจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดสงขลานะครับประมาณ100 กว่าคอกนะครับแล้วก็ โดยปริมาณจำนวนควายแล้วก็ประมาณ 5,000 ตัวโดยประมาณนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเลี้ยงกันมานานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ควายเหล่านี้ครับก็จะมุดกินหญ้าครับดำน้ำแล้วก็เอาหญ้าขึ้นมากินเคี้ยวเสร็จกินเสร็จแล้วก็ดำมุดอยู่อย่างนี้ครับเป็นฝูงใครฝูงมันนะครับก็จะอยู่เป็นฝูงเพราะฉะนั้นควายก็เป็นสัตว์สังคมชนิดหนึ่ง ซึ่งเรานิยมรู้จักกันในนามควายน้ำและก็ คนแถวทะเลน้อยก็ จะเลี้ยงกันเยอะนะครับในส่วนของพื้นที่ทะเลน้อยนะครับ ก็ในพื้นที่ทะเลน้อยก็มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์แต่ในช่วงที่น้ำท่วมก็จะลำบากหน่อยนะครับหญ้าก็หายากเพราะฉะนั้นในบริเวณพื้นที่ทะเลน้อยผู้คนที่อาศัยอยู่ในละแวกนั้นก็จะประกอบสัมมาชีวะประกอบอาชีพหาปลาในทะเลน้อยนะครับจะยกยอจะทอดแหวางตาข่ายหรือธงเบ็ดประมาณนี้ครับในยามค่ำคืนในช่วงกลางวันก็เอากัดหรือเอาตาข่ายไปวางไปดักลอบไว้นะครับเอาไซไปดักลอบไว้แล้วก็หาปลาเพื่อ ยังชีพหรือบางคนทำเป็นธุรกิจนะครับ บางคนก็หามาขายเพื่อจุนเจือค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เลยนำภาพมาให้คุณผู้ชมได้ชมได้เห็นกันนะครับว่าควายน้ำชีวิตของควายน้ำมันอยู่กันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นตามตำนานควายโดนสาปโดยพระพรหมนะครับถูกสาปพระพรหม ถูกเลี้ยงมาให้ใช้งานนะครับแล้วก็ให้กินแต่หญ้าโง่เหมือนควายประมาณนี้นะ
เป็นไงบ้างครับได้ชมบรรยากาศของควายน้ำกันไปแล้วนะครับ มุดกินน้ำนะครับพลุบพลุบโผล่โผล่อยู่ใต้น้ำเอาขึ้นมากินบนน้ำก็กินอยู่อย่างนี้ครับทั้งวัน จนกว่าจะอิ่มจนกว่าจะพบค่ำแล้วก็คอกใครคอกมันเข้าคอกกันไปนะครับคุณผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อเป็นฝันกำลังใจมาลัยสวรรค์ที่จะมอบให้กับวิเชียรบ้านทุ่ง ช่วยกด Subscribe หรือกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ